สวัสดีครับ
เจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัว
สวัสดีเจ้าเอ่อปานเจ้าเป็นลูกเจ้าของร้านขายข้าวค่ะ
ครับ อ่าวันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรแม่โป่งคือ อยากจะมาสอบถาม ว่ามีปัญหาความเดือดร้อนอยากให้ ทางตำรวจเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาครับ
เอ่อเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะคะ มันจะมีบางคืนเนาะที่แบบว่า ต่ำบ้านละแวกบ้านเนี่ยเจ้ามันจะมีแบบ เปิ้นถ้าจะผิดหัวกันนะนะเพราะว่าได้ยินเสียงดังเอ๊ะกันสองสามฝ่ายเนี่ยเนาะแล้วบางเตื้อก็แบบมีเสียงดังแล้วเราก็ใจบดีเราก็บอกว่าเออจะย่าจะใดเปิ้นผิดหัวกันก่อมันจะมีทำร้ายร่างกายกันก่อแล้วทีนี้คือก็บอกฮู้จะย่ายังไงดีเนาะก็ฝาก
ครับ ครับ ครับ
ขอฝากตำรวจช่วยแบบ แนะนำวิธีกรรมถ้าสมมติว่าเตื้อหน้ามันเป็นยังไงอะเราจะต้องแก้ยังไงอะค่ะ
ครับ อ่า ทางตำรวจนะถ้ามีเตือนหน้าหรือว่าจะใดอะครับก็สามารถตามพี่ปานอะสามารถโทรเข้าไปแจ้งทางสถานีตำรวจภูธรได้ครับตามเบอร์โทรหรือว่าแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่สายตรวจได้ครับ
โอเคเจ้าได้ค่ะงั้นคราวหน้าถ้าสมมติมีเสียงดังเองเนาะเราก็โทรไปที่สภได้เลยมันก็ค่ะ
ครับได้ครับ
เจ้า
ครับ
ค่ะ
ได้ให้สายตรวจเข้าระงับเหตุโดยการให้ผู้ก่อเหตุระงับสติอารมณ์และไกล่เกลี่ยภายในครอบครัวจนได้ข้อสรุปและไม่เกิดข้อพิพาทอื่นใดเพิ่มเติม
ครับพี่ปาน
ค่ะ
อ่าหลังจากที่ได้แนะนำ การแก้ปัญหาอย่างเขาวที่แล้วที่พี่ปานได้อู้ถึงเนาะ
อ่าค่ะ
ตอนนี้เป็นจะไดบ้างครับ
เอ่อก็ซับที่ก่อนเนาะ เขาก็พิดกันหันละแล้วก็ก็ทำตามที่ทางตำรวจแนะนำเนาะว่าเพิ่งโทรไปที่สภแล้วก็มีสายตรวจเข้ามาดูแล้วก็เออดับแสงไปแล้วก็หลังจากนั้นก็บ่าก็เกินเหตุแล้วค่ะบ่ค่อยได้ยินเปิ้นผิดกันเสียงดังแล้วเจ้าก็โอเคแล้วค่ะ
ครับที่ถ้ามีอย่างคือปัญหาเดือดร้อนที่อยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยแก้ไขบอกบอกได้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนักๆเจ้า
โอเคครับ ครับผม